สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง TakiOhm เนาะวันนี้ผมจะมา พูดถึงเกี่ยวกับจุดเก็บเพชรในเกมOne Punch Man World เนาะและไม่ใช่จุดฟาร์มเพชรกระตั๋วเนาะสำหรับผู้เล่น ที่เล่นถึง endgame แล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้ว แบบว่างๆไม่รู้เล่นอะไรดีอย่างเงี้ยโอเค มาจุดแรกก็คือ game center เนาะ จะไปเมืองไหนก็ได้นะ อันนี้ผมบอกก่อนไปที่เมือง A เมือง Z เมือง F ก็ได้ เนาะเราเข้าไปในร้านก่อน เข้าไปในร้านเลย เนาะ เราโหลดแป๊บนึงนะ มาแล้ว เราก็ไปที่ตู้เกมตรงนี้ เครื่องเนาะ คุมเหวนรก ตรงนั้นแหละ จะเป็นจุดที่เอาไว้ฟาร์มเพชร ฟาร์มเพชร ฟาร์มตั๋ว ฟาร์มเจกจำนงเนาะ อันเนี้ยพวกเนี้ย ก็มีเพชร แล้วก็มีตั๋วให้ฟาร์ม เรียกว่าเป็นจุดฟาร์ม เพราะว่ามันมีตั้ง70กว่าเลเวลใช่ไหม75เลเวลในนี้เนาะ ก็คือเยอะมาก ก็คือเล่นแม่งเรื่อยๆ แต่มันน่าเบื่อเพราะว่ามันมี6ชั้นเองตอนนี้ ก็ต้องรอเนาะ แล้วมีภารกิจนี้ให้เล่น คือประมาณ หนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราต้องมาเล่น สักรอบถึง2รอบเพื่อให้ quest เนี่ยมันครบ ถ้ายังเก็บไม่ครบเนาะ โอเค ต่อไปจุดที่2จุดที่2กับ3เนาะ เดี๋ยวไปข้างนอกก่อน จุดที่2กับ3เดี๋ยวผมพาไปดู ว่ามีอะไรบ้าง ก็คือไปที่ฐานเนาะสำนักงาน ไปตรงนี้ ว้าไปเลย มันจะเป็นจุด ฟาร์มเพชรกับตั๋วเหมือนกัน แล้วก็ฟาร์มเจตจำนงเหมือนกัน คล้ายๆกัน คือขึ้นลิฟต์ มันคือขึ้นลิฟต์เนาะนี้ โอเค ขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่2แล้วก็ เดี๋ยวซ้ายไปห้องทดลอง ตรงนี้แหละ ตรงเนี้ยเราจะมีจุดฟาร์มเพชรกับตั๋ว เอานี่ก่อน เอาอันนี้ เอาเครื่องนี้เนาะ เครื่องจำลองเนี่ย เอาไว้ฟาร์มเพชรเลย เนี่ย พวกเนี้ย ฟาร์มเพชร ไม่เหมือนหมดเลยนะเนี่ยที่ฟาร์มอะรู้สึก อันนี้ผมเล่นไม่ครบ เดี๋ยวจะไปเล่นให้มันครบ มันจะมีเพชรเนาะ มีเพชรแล้วก็มีเจตจำนงแบบเลือกได้นะสำหรับตัวละคร3ดาวนะนี้ ใช่วะ ตัวละคร DNR ดิ3ดาวอะไรตัวละคร DNR เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนอาทิตย์เลยส่วนอันเนี้ย จะพิเศษหน่อยก็คือสำหรับผู้เล่น endgame เลยทำทีมครบแล้ว พร้อมซัดกับมอนแล้ว เราก็จะมาสู้กันตรงนี้เนาะซึ่งอันนี้ก็จะได้ของที่ต่างกันนะ ได้เพชรเยอะกว่าประมาณนี้ ได้200 200เนาะหรือว่าเท่ากันวะเดี๋ยวมันต้องไปดู จะมี200 300นะแล้วก็จะมีเป็นเจตจำนงที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น First Strike เนาะก็คือ มันทำให้เกรด ulti เราขึ้นมาตอนเริ่มเยอะขึ้น เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ไหนว่าไหนละ ว่ามันเท่ากันไหม 200 200เท่ากันเนาะ ประมาณ200แต่นั้นรอบท้ายมันจะได้300ไม่เท่าดิ อันนี้มันจะเปิดด้วยที่100แล้วก็เยอะสุดที่200เนาะ โอเค ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ข้างๆเลยนี่ อันนี้มันรีทุกอาทิตย์นะก็คือต้องมาเล่น ได้เพชร250กับตั๋วกาชาอีก2ใบรอบละ2ใบเนาะกับเงินอีก15,000ที่แม่งไม่เคยพอเลยเงินอ่ะ โอเค เราก่อน น่าจะหมดแล้วเนาะสำหรับ ที่ฟาร์มเพชรน่าจะไม่มีแล้วถ้ามีอีกผมจะมาทำคลิป เพิ่มให้ เพราะตอนนี้มันหมดแล้ว เพราะว่าไอ้พวกนี้เราก็ไม่ได้เล่นกันนะเอาเพชรหมดแล้วตรงเนี้ย gameplay พวกนี้
まだまだ。
ผมก็จะมีบางตัวที่ไม่ได้เล่นนะแต่ต้องไปเล่นเอาเพชร
どんな戦闘時来い。
หรือเปล่าวะ
久し強俺のアトミック師匠の弟子。
เนี่ย มีไอที่ผมยังไม่ได้เล่นผมได้มาตอนเปิดไออะตอมิกนั่นแหละ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะได้คลิปแนวไหนก็บอกได้ เดี๋ยวผมทำให้ เนาะ หรือว่าถ้าอยากได้คลิปบ่นเกมนี้ผมก็ทำไม่ได้นะผมก็บ่นมันทุกวันนะเวลาผมเล่นนะบ่นกับเพื่อนให้ฟังทุกวัน เพราะเกมแม่งไม่มีคอนเทนต์อัปเดตสักทีนึงน่าเบื่อมาก <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไป เล่นเกมอื่นต่อละโอเคฮะ